สิวในผู้ใหญ่มักเกิดบริเวณใบหน้าส่วนล่างแถวแถวคาง ขากรรไกร ซึ่งมักเป็นสิวอักเสบที่มักทิ้งรอยสิว ทั้งรอยดำและรอยแดง ร่วมกับริ้วรอยแรกเริ่ม การบำรุงผิวด้วยเซรั่มที่ออกแบบมาเพื่อลดปัญหาสิวร่วมกับลดเลือนริ้วรอย เป็นวิธีหนึ่งที่ช่วยให้ผิวดีขึ้นได้ เซรั่มนั้นควรมี กรดซาลิไซลิกที่ช่วยผลัดเซลล์ผิว และยับยั้งการเกิดสิวเป็นซ้ำ และมีเทคโนโลยี Fluid Active ที่ช่วยปรับสมดุลน้ำมัน ช่วยลดสิวอุดตัน มีน้ำตาลไบโอมิเมติกที่ช่วยกระตุ้นการเกิดเซลล์ใหม่ มีกรดไฮยาลูรอนิกโมเลกุลเล็กที่ซึมได้ลึกลงไปถึงผิวชั้นใน จึงช่วยลดเลือนริ้วรอยให้ตื้นขึ้น ผิวดูเรียบเนียนขึ้น ไบโอเดอร์มาคิดค้นวิจัย Sébium Serum ที่ช่วยลดปัญหาสิวตรงสาเหตุ พร้อมชะลอริ้วรอยก่อนวัยอย่างได้ผล Sébium Serum มี พี เอช ใกล้เคียงผิว บางเบา ซึมไว ไม่อุดตัน สูตร non-comedogenic ไม่มันวาว ไม่เหนอะหนะ ไม่ระคายผิว ผลลัพธ์ที่เห็นผลได้ใน เจ็ด วัน คือริ้วรอยที่ตื้นขึ้น รอยดำ รอยแดงสิวลดเลือนลง รูขุมขนดูเล็กลง ผิวเรียบเนียน ดูกระจ่าง สดใส